ไผว่ามาอยู่เมืองนอกเมืองฝรั่งสำบายพี่น้อง กว่าสิได้เงินนะเนี่ย กว่าสิได้เงินนะแต่ละคนนี่ หมู่เจ้าสิมาว่าสำบายบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย สิขัดสิถูอยู่นี่ให้ข่อยนี่เห็นบ่ อันนี้ชีวิตเมียฝรั่งเด้อค่ะเด้อ ขัดขัดสีสี ถูถู
มีแตนพร้อมนี่
เอามีแตน
แตน
โอ้ แตน
แตนนี่แม่
อ๋อ แตน
นี่ นี่ นี่
อ๋อ พี่น้อง
บ่ได้ว่าเด่นเด้อ บ่ไป นั่น นี่ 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 อุ้ย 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 อุ้ย
ขัดคักๆ มีฮอดแตนพี่น้องเอ้ย
เอ้ย เห็นแตาแตนบ่อยู่ทันนี่ล่ะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสูทแม่บ้านพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
ไทยล่ะ ภาษาลาวต่อ
สูทแม่นเมียฝรั่งมาทำความสะอาด โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมียฝรั่งนี่ เบิ่งโลด
นี่แตนอีหลีเด้อ บ่ได้บ่เห็นเด้อ มันตอดได้เด้อนี่เด้อ
กว่าสิได้เงินเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องขัดขัดสีสี
ชาลี ชาลี ชาลี
มาเด้อจ้าเด้อ มาทำงานเมืองนอกนำกัน พุ่น คุณนายเมียฝรั่ง
I have แตน เห็นไหมแตน นี่ นี่
แตน ระวังมันตอดแตน แตน
I have แตน เห็นไหมนี่
ระวังแตนตอดนะจ๊ะ
โอ้ย นี่ คันตอดนี่หิ้มตรงกว่าเก่าเลยพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ตาเล็ดต
แล้วว่ามีแตนมาซั่น แล้วย่านแตนตอด
เขาว่าข่อยผู้ยังผู้ใหญ่ก็หมู่เขาเจ้าเลยให้ข่อยมาอยู่ใต้โต๊ะนะ
ตัวน้อยๆ อยู่ใต้โต๊ะจ้ะพี่น้อง ตัวน้อยๆ เมียฝรั่ง
แต่ว่าเมียฝรั่งส่งไหนดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งเอาโลดเด้อ
เบิ่ง
เออ นี่เป็นตาเล็ดตูนซากบ่นี่
นี่แหละชีวิตเมียฝรั่งมาอยู่เมืองนอกพี่น้อง
แต่ว่าเด้อนี่จ้ะ เฮ็ดอีหลี
บ่คือเมียฝรั่งอัน
บ่ย่าน เดี๋ยวค่ะ ข่อยย่านเขาบ่ได้แม่นเมียฝรั่ง เออ ข่อยก็เลยเฮ็ด เออ <laughs> ข่อยก็เลยแต่งตัวแบบนี้ เห็นบ่นี่ ข่อยย่านเขาเจ้าบ่ว่าข่อยเป็นเมียฝรั่ง แต่ว่าข่อยแต่งตัวกับการเฮ็ดการเฮ็ดงานก็บ่คือกันเด้พ่อแม่พี่น้องค่ะ
เบิ่งสูท
นี่ค่ะ เบิ่งสูท นี่การเฮ็ดงานก็ถูค่ะ ถู
ถู
ถูเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ขัดขัดถูถูเด้อค่ะเด้อ
ถูค่ะ ถู บ่ได้ถูอีหลีนะ ถูอีหลีค่ะ พวกเจ้าเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง คิ้วข่อยโค้งโค้งนะคะ เมียฝรั่ง แต่ว่าการกระทำคิ้วข่อยหลุดไปครึ่งนึงแล้วค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ
มาเด้อค่ะเด้อ มาทำความสะอาดกับเมียฝรั่ง
โอ้ยเนาะ มันเดียวตัวก่อน
ฝากติดตามเมียฝรั่งเลยเด้อจ้าเด้อ
เอา เอา